บริษัทประกันบอกว่าให้รักษาตัวให้หายดีก่อนแล้วค่อยมาเรียกร้อง มีน้องคนหนึ่งโดนรถคู่กรณีชน ขาหักจะต้องผ่าตัดใส่เหล็กดามขา นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลเสร็จแล้ว หมอให้กลับมาพักรักษาตัวต่อที่บ้าน พักไปเป็นเดือนแล้วอยากจะเรียกร้องค่าเสียหาย แต่บริษัทประกันไม่ติดต่อมาเสียที ฟังไว้นะคะ ว่าถ้ากรณีที่เราออกจากโรงพยาบาลแล้ว จะเรียกร้องค่าเสียหายที่นอกเหนือจากค่ารักษาพยาบาล หรือที่เรียกว่าค่ามูลละเมิด เราจะต้องเช็คกับคุณหมอให้มั่นใจก่อนนะคะว่า จะไม่มีค่ารักษาเพิ่มเติมอื่นๆที่จะต้องจ่ายอีก ในหมวดมูลละเมิดที่สามารถเรียกร้องได้ โดยไม่ต้องมีใบเสร็จ เช่น ค่าไปถอดเหล็กดามขาออกที่เรียกว่าค่ารักษาในอนาคต ค่าขาดรายได้ระหว่างพักรักษาตัว ค่าทนทุกข์ทรมาน เป็นต้น ซึ่งเมื่อเขียนเรียกร้องครบถ้วน ไม่มีอะไรที่จะเรียกร้องเพิ่มเติมแล้ว ก็ให้แจ้งร้อยเวร นัดคู่กรณีมาคุยเรียกค่าเสียหายกันที่โรงพัก ซึ่งคู่กรณีต้องแจ้งบริษัทประกันมาร่วมเจรจา และหลังจากได้ส่งคำเรียกร้อง และได้ส่งเอกสารให้กับบริษัทประกันครบถ้วนแล้ว ถ้าบริษัทประกันไม่มีข้อโต้แย้ง บริษัทประกันก็จะจ่ายค่าสินไหมทดแทนให้กับเราภายใน สิบห้า วันนะคะ ครูพี่เอ๋ปริษาที่ปรึกษาประกันภัยทีมอาจารย์แดงค่ะ